ครับ
เชื่อได้ไหมอะ เชื่อได้ไหมเอายกอำนาจไปให้ซุปเปอร์บอร์ด
ครับ
ยกเงินทั้งหมดไปให้ซุปเปอร์บอร์ด ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณเอามาทำกับหน้ากับหลังก่อนเนี่ยเอามาตีแผ่ประชาชนก่อน
ครับ
และถามประชาชนว่าเอาไหม ถามทางออนไลน์นี่แหละประชามติจริงๆเลยทางออนไลน์
ครับ
ไม่ใช้เงิน
อ้อ
เงินใช้ไม่กี่ตังค์หรอก
ครับ
นะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อเสนอของไทยสร้างไทยนะไม่ใช่ว่าคือหนึ่งออนไลน์เนี่ยค้านร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ คาสิโน
เรื่อง Entertainment Complex เนี่ย
ครับ
ลองสักที่หนึ่งและก่อนลองตีแผ่ทุกอย่างให้ประชาชน นะให้ประชาชนทราบและประชาชนจะได้ ตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอา
ครับ
นะและที่สำคัญมันมี question mark ว่า มัน ปกปกปิดปิดทำแบบซ่อนเร้นแบบนี้เนี่ยอย่างเนี้ยนะ ค่ะไม่ใช่ entertainment complex ซ่อนบ่อนอย่างเดียวนะ
ครับ
มันซ่อนพนันออนไลน์อีกนะนี่
อีกชั้นหนึ่ง
เขาเขาจับได้นะถึงมาไม่มีอยู่ในแถลงการของรัฐบาลนะเขาจับได้ถึงมายอมรับ
ครับ อืม ครับ
ว่าจะทำ
ก็จะยกขึ้นมาบนดิน เพิ่งมาบอกทีหลัง
อ่า อ่าเพิ่งมาบอกทีหลังเขาถ้าบริสุทธิ์ใจคุณก็ต้องแถลงสินะมันเลยกลายเป็น
ครับ
question mark ว่านี่คือการหาประโยชน์หรือเปล่า
ครับ
ของผู้มีอำนาจแล้วก็เป็นธุรเป็นการทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่ามันก็ต้องถามนะ และยิ่งมีข่าว คุณเก่งก็
ครับ
อ่านข่าวอยู่ด้วยนี่ว่า มีการตกลงกันแล้วนี่ว่าเดี๋ยวจะ รายนั้นจะได้
ว่าทุนไหนจะได้ตรงไหน
ทุน คาสิโนใหญ่นี้จะจับกับทุนใหญ่คนนี้คาสิโน ใหญ่อันนี้จะจับกับทุนใหญ่คนนี้จะได้ที่พัทยาจะได้ที่ตรงนั้นจะได้ที่ตรงนี้ข่าวมันออกมาหมดแล้ว แล้วจะไม่ให้ประชาชนตั้งข้อสงสัยในความโปร่งใสไหม ว่าทำไปเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของ กลุ่มผู้มีอำนาจหรือประชาชนได้ประโยชน์
ครับ
ถ้าคุณจริงใจคุณมาตีแผ่ทั้งหมดและถ้าประชาชนเขาเห็นว่าเขาได้ประโยชน์ทำไมเขาจะไม่เอาแต่ไม่ใช่ประชาชนเขาคิดเองได้
ครับ
ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่บอกว่า คุณจะคิดแทนประชาชนทั้งหมด
ครับ
เอาอนาคตของลูกของหลานเนี่ย ที่แขวนไว้สามสิบปีห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ยมาอยู่ในมือของคนไม่กี่คนที่เรียกว่าซุปเปอร์บอร์ดกับรัฐบาลนี้ มันเราไม่ไว้ใจ
ครับ
พี่ในฐานะ แม่ด้วยฐานะที่เป็น ฝ่ายค้านด้วย พี่คิดว่ามันเป็นพฤติกรรมลับๆล่อๆและก็ ทำให้คิดได้ว่ามันเป็นทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่าผลประโยชน์มันจะอยู่กับผู้มีอำนาจ หรืออยู่กับประชาชนกันแน่กับประเทศชาติกันแน่
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันต้องมาตีแผ่พี่ พี่คิดว่ายิ่งในฐานะคนเป็นแม่นะพี่ไม่ต้องการให้ เอ่อคนรุ่นใหม่ลูกหลานพี่เติบโตมาในสังคมที่เต็มไปด้วยอบายมุขและ end up เนี่ยเราจะการันตีได้ไงว่าเราคือสิงคโปร์
อืม
เอ่อเราไม่ใช่ปอยเป็ด
ครับ
แต่พี่ว่ามันจะกลายเป็นเราเป็นปอยเป็ด
อ้อ
ดังนั้นก่อนที่จะทำเรื่องนี้
ครับ
พี่เสนอนะคะโดยสรุปก็คือหนึ่งเอาทุกอย่างมาตีแผ่ให้ประชาชนรับทราบลงประชามติ
ครับ
นะคะแล้วก็อย่างที่สองนะคะที่ควรจะทำก็คือพอได้แล้วลองทำสักแห่งหนึ่งให้เห็นชัดว่าเป็นยังไงถ้ารัฐบาลไม่คิดว่ามีผลประโยชน์ส่วนตนนะถ้าผลผลประโยชน์ประเทศก็ลองทำสักแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
อันที่สามกระจายถ้าคุณต้องการที่จะทำในเรื่องการหารายได้ยังไม่สายเกินไปคุณต้องกระจายเงินเม็ดเงินเนี่ยลงไปที่ชุมชนท้องถิ่นประชาชนลงไปที่ผู้ประกอบการที่เขาเป็นห้างสรรพสินค้าเป็นโรงแรมให้เขามีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการที่จะยกระดับการท่องเที่ยวเงินแค่แสนกว่าล้านต่อปีเนี่ยทำอย่างนี้เนี่ยทำสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยนะจะได้รายได้มากกว่า